ขณะเดียวกันครับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับได้มีการลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสไปเปิดกิจกรรมสัมมนากฎหมายการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และการอำนวยความยุติธรรมในสังคมครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้นำคณะลงพื้นที่เปิดกิจกรรมสัมมนากฎหมายการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และการอำนวยความยุติธรรมในสังคม ของคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน โดยงานนี้นะครับจัดขึ้นที่ห้องประชุมชมรมอิหม่ามอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและก็มีนายกมลศักดิ์ลีวาเมาะประธานคณะกรรมาธิการด้านการกฎหมายนะครับการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน และเจ้าหน้าที่ข้าราชการในพื้นที่เข้าร่วมให้การต้อนรับสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมครับเขาได้มีการอภิปรายด้วย โดยได้มีการอภิปรายเรื่องกฎหมายการคุ้มครองสิทธิมนุษยชน และการอำนวยความยุติธรรมในสังคม ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากเยาวชนและก็กลุ่มสตรีในพื้นที่อำเภอรือเสาะให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากครับ